สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็น กวางตุ้ง โอเคนะ กวางตุ้งนะคะ เป็นออร์แกนิกนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เป็นกวางตุ้งที่มีการปลูกนะคะ อันนี้เป็นอาหารได้ละสามแปลง กวางตุ้งสองสามนะคะ ท่านผู้ชม สามารถเอาไปผัด เอาไปต้ม เอาไปแกงได้ทุกอย่างเลยนะคะ ท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมคะ อันนี้ต้นมะเขือ ท่านผู้ชมคะ อันนี้ต้นมะเขือ นะคะ โอ้ดีมากเลย นะฮะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราอันนี้ต้น อ่า ต้น อ่า มะนาว นะมีแต่แนวมะนะคะอันนี้คะน้า อันนี้เป็นต้นคะน้า เห็นไหมคะท่านผู้ชมสวยๆทั้งนั้นนะคะ ต้นคะน้า